สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่กันตรีจะพามาพามาชมการทำนาบัว ทำนาบัวนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้นะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะ นี่การทำนาบัวนะคะเพื่อนๆ ที่ตรงนี้น้ำท่วมตลอดนะคะ ปลูกข้าวก็ไม่ได้ผลนะคะ เจ้าของก็เลยหันมาทำนาบัวเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู นะคะ บัวนี่ก็มีประโยชน์นะคะ ตั้งแต่ใบ ตั้งแต่ดอกบัวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวพามาชมเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอ้เราเดินตามคันนาเลยนะ ดูนะคะ แล้ววันนี้เจ้าของเขามาเก็บไหลบัว เดี๋ยวพามาชมนะคะ สวยมากเลย มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกบัว เดี๋ยวมาดูดอกบัวกัน ดอกบัว ไหลบัวนี่อยู่ใต้ดินนะคะ ใต้ดินไหลบัวก็มีทุกต้นเลยมีประโยชน์มากๆเลยนะเพื่อนๆ ดอกบัวก็ใช้ไหว้พระนะคะ อืมสวยมากเลย สวยจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ด้านนี้ก็กำลังงามเลย ขณะนี้กำลังเก็บเลยนะคะเพื่อนๆ การทำนาบัวก็เป็นอาชีพ ที่มีรายได้นะคะ โดยเฉพาะไหลบัวเนี่ย เป็นที่นิยมนะคะเพื่อนๆ ทำส้มตำก็ได้ แกงส้มก็ได้ ผัดก็ได้ โหเยอะมากเลย สวยๆ พาเพื่อนๆมาชม การทำนาบัว สวยจริงๆเลยนี่กำลังงามเลยเพื่อนๆลองมาดู ด้านนี้ก็เยอะนะคะ แต่ดอกบัวยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเขาปลูกใหม่ ทำนาก็ไม่ได้ผลนะเพื่อนๆ ก็หันมาทำนาบัวนะคะ มีรายได้เก็บทั้งดอกบัวขายแล้วก็เก็บไหลบัวนะคะ เก็บฝักบัวเนาะ การทำนาบัว